อันนี้ย้อนถามกันไปตอนที่หลวงปู่ท่านท่านเดินธุดงค์ทำไมท่านถึงชอบธุดงค์ครับอาจารย์
ปลีกวิเวกชอบหาความสงบไงหลังจากนั้นก็ชอบศึกษาและอย่างก็เป็นของเก่าของท่านด้วยแหละ
อืม
ที่ท่านสะสมบารมีมาน่ะ
แล้วแสดงว่าคนเราทุกคนน่าจะมีของเก่ามา
ใช่มีของเก่าของเดิม
ถ้าเรา เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดถูกไหมอาจารย์
ก็อย่างพุทธเจ้าไหมสิบชาติไห้ม
โอ ใช่
อ่านั่นแหละก็เหมือนกันเนี่ยอย่างอย่างเดียวกันคือหลวงปู่ท่านมาสร้างบารมีไงเป็นโพธิสัตว์เหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ทีนี้เห็นบอกว่าเคยมีเรื่องเกี่ยวกับเขมรแดงด้วย
อ๋อในตอนธุดงค์ไง
เป็นยังไงอาจารย์
หลังจากที่เราท่านอยู่ในป่าแล้วนี้ก็ไปเรื่อยธุดงค์ไปเรื่อยเรื่อยตอนนี้ไปเข้าจนถึงเวียดกงสมัยก่อนเรียกเวียดกงคือเวียดนามนั่นแหละแล้วที่เวียดนามตอนก็ลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาคือไม่มีศาสนาก็ปรากฏว่าหลวงปู่ไปก็ไปปักกลดพอไปกงก็เห็นสีเหลืองเป็นพระก็ไม่ชอบไงก็ปืนกลจะยิงบอกปืนกลยิงยิงจนกลดกระจายหมด พอหมดมันก็เป็นฟงเป็นฟันพอฟันขาดหมด
หลวงปู่ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรหมด
อุ้ย
เออมันก็สงสัยปากก็บอกแดงเออจึงยังนั่งเฉยอยู่งั้นก็เลยจับไปใส่กรงไปไปถ่วงน้ำ
หมดแม็กแล้วอ่ะ โหดมาก
เออโหด
ครับ
ประมาณสักสิบนาทีได้แล้วก็นั่งสมาธิอยู่งั้นอีกแหละ
อาจารย์สิบนาทีในน้ำขอโทษนะฮะตายได้เลยนะอาจารย์
ก็ใช่ห้านาทีก็ไปแล้ว
แต่แต่หลวงปู่ไม่เป็นอะไรเลย
ก็ถามท่านไงแล้วปู่หายใจไงล่ะครับ
อ่า
ต้องหายใจตามเชือก
หลวงปู่จับเอาเชือกเป็นตัวนำเพื่อให้ไปถึงอากาศ
เชือก คืออากาศถูกต้อง
โอ้โหอันนี้หลวงปู่เล่าให้ฟังเองเลยใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย เนี่ยก็ตอนนั้นก็ต้องถามท่านไงตรงเนี้ยเพราะจะมีคนถามอย่างที่ตอนนั้นก็สงสัยไงหลวงปู่หายใจยังไงก็เลยต้องถามท่านตอนนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนก็พอเล่าฟังก็จะต้องถามบอกดีเพราะเอิญได้ถามไว้ก่อนแล้วแม่ก็ตอบให้ฟังแล้วทำไมแม้แต่จีวรยังไม่เปียกเลยอ้าวหลวงปู่มาจีวรไม่เปียกนะสิ่งคุ้มครอง
โอ้โห
จนนะเพื่อนไปกงก็สงสัยเอ้าจีวรก็ไม่เปียกนะครับเออ
ครับ
ก็เลยวิ่งเลยไปอีกแต่ว่ามองไม่เห็นบ้านคนแล้วไม่เห็นริมฝั่งอะไรแล้วก็จับหย่อนไปอีกแล้วก็เอาขึ้นมาอีก
ครับ
ก็ยังเห็นอยู่เป็นปกติอย่างเดิมท่านบอกว่าทีแรกอยู่ทะเลนี่ไปมหาสมุทรก็เลยแย้งถามท่านอีกว่าอ้าวหลวงปู่ทราบไงว่าเป็นมหาสมุทรบอกน้ำมันเย็นกลับมาเขาบอกมาเจอตะเข้นอนนอนอยู่อ้าปากคือสัญชาตญาณของตะเข้นอนต้องอ้าปากนะมันหายใจทางลิ้น
เหมือนเดิม ใช่ ระบายความร้อน
ชาวไร่ความร้อน
ครับ
ก็ปรากฏว่าก็จับท่านออกมาจากกรงว่าสี่คนจับพุ่งใส่ปากตะเข้แต่ว่าตะเข้มึงอ้าปากงึบแต่หุบไม่ลง
มันพยายามจะกัดแหละ
อ่าใช่
แต่มันไม่ลง
ไม่ลง
โอ้โห
นั่นแหละ
นั่นคือเรื่องราวปาฏิหาริย์นะ
นั่นแหละแล้วสุดท้ายเนี่ยคือทำอะไรก็ไม่ตายยิงก็ไม่ตายถ่วงน้ำก็ไม่ตายแต่ปากตะเข้ไม่ตายก็เลยยอมตัวเป็นลูกศิษย์มากราบขอเข้ามาปู่บอกไม่เอาโทษอะไรหรอกไปทำกฎให้ใหม่ไปซ่อมกฎให้ใหม่
โอ้แค่นั้นเอง
เออเนี่ยก็เดินทาง